ไปเลยแล้วกัน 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 เฮ้ย ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม KoobX ครับ พอดีผมเลื่อนหาเกมใน Steam มันอะแล้วผมเจอเกมเนี้ย เห็น trailer เห็นอะไรแล้วมันแบบว่ามันน่าสนใจมากเลย ผมก็เลยอยากหยิบเกมเนี้ยมาเล่นให้เพื่อนๆดูกัน มาเรามาดูกันว่าเกมเนี้ยมันเป็นยังไงไปเข้าไปดูกันเลย ความมืดเนี่ยเข้าปกคลุมโลก ตำนานกล่าวไว้ว่าคำสาปเนี่ยแพร่กระจายมาจากดินแดนแห่งหนึ่งที่มีทั้งวิญญาณแล้วก็มนุษย์เนี่ยอยู่ร่วมกัน มีหลายคนเนี่ยพยายามที่จะหยุดคำสาปนี้ แต่ไม่มีใครได้กลับมาเลย The Last Hunter ได้ทำการเดินทาง ที่จะเรียกคืนแสงที่ถูกขโมยไปกลับคืนมา โอ้โห เป็นเกาะ แบบว่า เฮ้ย แบบเกาะกับหัวอยู่ข้างบนอะ อะไรฮะ ไร้เส้นทาง โอ้โห เรือ แต่ว่าช่วงตอนนี้เลยเขากำลังเป็นไวรัลเลยอะไรนะ ที่ว่า เด็กเต้นอยู่หน้าเรือ <laughs> โอ้โห สีแดงแรง3เท่า มาครับน้องแดง โอ้ยังไงล่ะเนี่ย ค่อนข้างกว้างนะ แต่ดูซิข้างหน้าเราจะเจออะไรกันแน่ วิ่งกดอะไร อันนี้คือวิ่งแล้วไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ Shoot อ่ะ Hold and release RT น่ะ ว้าว เฮ้ย มันเป็นเป้าเว้ย เฮ้ย Dash อ๋อ ไป มี สเตมิน่าด้วย แล้วมันฟื้นไหม เฮ้ย ไม่ฟื้น มาครับน้องแดง น้องอีกา ไม่ใช่อีกาดิ เหยี่ยว ตัวเบอร์เริ่มเลย โอ้โห ไม่ใช่สู้ใช่ไหม ยังไงครับ เหมือนมีอะไรบางอย่างแพร่ออกมาจากเสาก้อนนั้น เฮ้ย อะไรอ่ะ เป็นสัญลักษณ์สักอย่าง รูปเหยี่ยว หนึ่ง ได้รับเหยี่ยว1 EA แล้วเรายังไงต่อน้อง อุ้ย ข้างบนนั้นก็ไปได้ ข้างล่างนี้ก็ไปได้ สักทางไปสักทาง ได้แดดเดียวอ่ะ ไป ไป โดดได้ไหม ไปไม่ได้อ่ะ ไปทางนั้นกันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เท่เกิน ใครเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นผู้คนที่พยายามจะเข้ามาหยุด ไอ้ คำสาปแต่ว่าน่าจะตุยเย่ก่อน หมูเท่อะตาเดียวด้วย ว้าว ทำอะไรเอ่ยอันนี้ตีได้ไหมอะ แม็กซ์ เพื่อดู Secret อะ เหมือนเข้าไปดูแล้วเข้าไปได้ใช่ไหม เข้าไม่ได้ อันนี้ยิงได้ไหมตีได้ไหม ไป โอ้โห เร็วเร็วเร็วแรงเร็วแรงเร็วแรงต่อเนื่องต่อเนื่อง smooth มากเลยโคตรชอบ คิดว่าน่าจะต้องขึ้นไปบนนั้นแหละ อะไรอะ ยิงใช่ไหม อู้ได้รับตั้ง5ทองเนี่ยแล้วไงต่อ ข้างบนใช่ไหม เอ้ยยา โอ้มันเอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ไปไปไปขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ แต่มันเพลินมากเลยนะตอนแดชยิงธนูนะแต่มันโดดได้จึ้งเดียวเองอะ หยุดแดชหยุดแดชไป ยังไงวะ การต่อสู้ระหว่าง Eagle Mother แล้วก็ God Slayer เนี่ย มันเกิดอะไรบางอย่าง ที่แย่มาก โอเค Ishi has fallen the world has happened now โอเค Who will stand up แล้วใครล่ะ จะเป็นคนต่อกรกับ God Slayer อะเฮ้ย เดี๋ยวดู แล้วไงอะ ตัดเลยเหรอ นี่ใช่ไหม นะโม แล้ว เฮ้ย เหมือนคำสาปหายป่ะ ไปครับ ไปครับ And now what ไปไหนกันต่อดี โอเค น่าจะเสานั้น ไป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  let's go ติด ไม่น่าเป็นไร โอเค ไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เราไม่เหนื่อย เราไม่เมื่อย โอเค หลังเสานี้ เอ้ย ไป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  ตัวเกมบอกกับเราค่อนข้างน้อยนะ นู่นเหรอ ไม่ใช่ วาย โดน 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 นั่นเหรอ มันคนละที่กับตรงนี้ โอ้ นี่ไง ไปไปไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ต้องหาเหยี่ยวหนึ่งอัน ตายแล้ว เหยี่ยวเหรอ นั่นหรือเปล่า นั่นไง โอ้โฮ ดินแดนนี้มันช่างสวยเหลือเกิน ช่างสงบสุข ก่อนที่ God Slayer จะเน่า เน่าเหรอ Rot เนี่ย Rot นี่น่าจะแปลว่าเน่าใช่ไหม Eagle Mother เกิดอยู่ที่นี่อะนะ แต่ว่าหล่อนเนี่ย ไม่ใช่ คนที่จะกำหนดทิศทาง เธอเนี่ยพักอยู่ในที่รังอยู่ที่ที่สูง ที่สูงอย่างนั้นน่ะ ไป แต่ว่ามันอยู่บนนี้ไอ้ที่สูงอ่ะ หาเลยต้องขึ้นไปให้ได้ ขึ้นมากเลยนะแบบการเดินทางยิงเป้าเนี่ย ใช่ไหมขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป เป็นนินจากันเลยทีเดียวเชียว นี่ใช่ไหม อ้าวเฮ้ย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  อืม แกทำฉันดูแย่นะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเค ไม่รีบยิงโอเค เอ้ยมันไม่ได้เหยี่ยวอ่ะ เหมือนเหยี่ยวต้องไปหาตามที่ อะไรอะ ไปดูสิ น่าสนใจตรงนั้น นั่นหรือเปล่าใช่น่าจะเหยี่ยว สัญลักษณ์ที่เราตามหา อะไรอะ เราก็ยิงใช่ไหม Yeah ก็ Slayer เนี่ยมันไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ถ้าเขาเคยเป็นอะนะ แล้วมันมีอะไรบางอย่างมากกว่านั้นแล้วก็ ไม่มีอะไรเลย โอเคทีนี้น่าจะไปเปิดเสาได้แล้วเสานี้เลยแล้วกัน อ้ายไม่โดนได้ไงเออ โอ้โหชอบเสียงธนูมาก ฟินเหลือเกิน ไป น่าจะเปิดได้แล้ว อ่ะ คือผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่า ถ้า เปิดครบแล้วมันจะมีอะไร สองเสาแล้ว นู่นเสาสุดท้ายที่เราต้องเปิดใช่ไหม แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดเราต้องหาเหยี่ยวก่อน ไป โอ้ยอย่าเกือบแล้วไงเกือบแล้วไง เหยี่ยวมาจากไหนวะ เปิด Eagle Eye หาเหยี่ยว อาจจะต้องวิ่งไปแถวตรงนั้นก่อน ไปกันเลย ตรงยาวตรงยาว โอเค ไป แล้วเราก็วนมาเจอ อีกาของเราเฮ้ยไม่ใช่เหยี่ยว เอ้ย ยิงให้มันโดนหน่อยเออ เอ๊ะ โอ้ นุ่นแน่เลยนุ่นแน่เลย ป่า เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ชิมชิม ไปเรื่อยๆ ไป มันจะมีในเรื่องอยู่แล้วตรงนี้ โอ้โหฉันมาเพื่อที่จะ หา บางอย่างที่สูงเหรอ แต่ว่าฉันได้เจอคำตอบทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวนะอันนี้คือมึงนั่งพักใช่ไหม นั่งแล้วก็ไปเลยโอเคเรามาดูดีกว่า อุ้ย เกือบแล้วไงเกือบแล้วไง อันนี้คือได้เลยใช่ไหม ไงอ่ะ นี่ใช่ปะเสานี้ เหยี่ยวอันสุดท้าย โอเค แล้วเราต้องไปตรงนู้นสินะ โอ้โหยังไงล่ะทีนี้ ไปเลยแล้วกันไปเลยแล้วกันไปเลยแล้วกันเฮ้ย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 เลยเลย แม่ อย่างเท่ มาเหมือนจะเป็นอันสุดท้ายแล้วดวงตาเราเห็นนะ วีดบึ้มอ้าวไม่มี ครบ3เสาแล้วอ่ะ ดูสิ ยังไงครับ แสบตาเลยทีเดียวเชียว น้องตื่นน้องตื่น เหมือนน้องเขาติดเคิร์ดอยู่อะ ขยับไม่ได้ ต้องไปหาน้องใช่ไหมอันนี้ มีสัญลักษณ์1 2เท่าที่เห็นมีแค่นี้แต่เหมือนว่าเราต้องกลับไปหาน้องก่อนโอเคไป โอ้ยมันโดนหน่อยพี่ เฮ้ย <laughs> ไม่โดน ไอ้ อู้สวย หมดแล้วอ่ะ ถึงน้องแล้วถึงน้องแล้ว ถึงแล้วน้อง ยังไงอ่ะ เฮ้ยเหมือนดึงอะไรบางอย่างออกจากตัวน้อง เฮ้ยปรบมือแล้วหาย โอ้ยน้องแบบสีฟ้าสวยแล้วอ่ะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว เหมือนเรามาปลดปล่อยน้องอ่ะ ข้างบนเหรอโคลอสเซียมเหรอ เอาละ ไม่บอกก็รู้ว่าต้องไป โอ้โหพี่ชายเออ เออ เข้าไปเลย จะได้สู้กับน้องไหม อุ้ย ผมจ้องเขม็งเลยอะ ยังไงครับ กกไข่เหรอ อ๋อ ฮันเตอร์ ดูก็รู้เลยว่าต้องจัดการใคร
Ja.
มันไม่ใช่ที่สำหรับแก
Tankiva foru shazu. Jisahil vaketansu.
กูมาเพื่อจัดการปีศาจ เอ๊ะ เฮ้ยทำอะไรน้องเอาไปดิ นี่ก็เท่เกิน เฮ้ยเรามีแต่ธนูอยากได้ดาบอะ จงโง่
Tor Igo Foru.
ทอวันเนี่ยต้องกลัวข้า
Hazata.
ใครที่มัน ขวางทางข้า
Jikivato.
ฉันนี่แหละ God Slayer
Jikivatanshazu.
กูจะทำให้โลกเนี่ย มันเละ เจ้าหนู ลองใกล้ๆนะ หนูจะต้องจัดการ God Slayer และนำแสงกลับมา มันอยู่ข้างบน นั่นน่ะ Dark God แต่เจ้าเนี่ยยังตามมันไปไม่ได้ตอนนี้หรอกนะ จะต้องปลดปล่อยลูกๆของฉันจากคำสาป พวกเขาเนี่ยก็เป็นพระเจ้าของโลกนี้ พวกเขามีทั้งคำสาป ของ The Beast มี God Slayer ด้วย ปัดเป่าดวงวิญญาณนั่นซะ แล้วขึ้นไปข้างบนนั้น แต่ตอนนี้เจ้าหนู หอคอยเนี่ย เดินทางไปที่เมนแลนด์ นำแสงกลับคืนมา น้องตายแล้วเหรอ ได้จะไปล่ามึงไงปีศาจสามตา อะไรอ่ะ น้อง ตาแป๋วมาเลย ว่าไง เพชรเหรอ ยังเกรงอยู่ เอาอะไรให้น้องไหมน้องมีเปียกไหม เหยี่ยวไม่น่าจะกินเปียก เพชรเหรอโอเค โอ้เหมือนปัดเป่าคำสาป ใช่ไหม เปื้อนฝุ่นเปื้อนฝุ่น โอเค ไปเอาให้เลี่ยมเอาให้เลื่อม ฟินไหมล่ะ ฟินไหมล่ะ สง่ากันเลยทีเดียวเชียว ไป ทางไปต่อของเรา น้องบินทีลูก บิน <laughs> เหยี่ยวเกมนี้เขาไม่บินกันใช่ไหม <laughs> แต่ก็น่ารักดีนะ เหมือนจะปีนขึ้นแล้วตกแหละ ไป โอเค ยืนบนนี้ อเด ต้องหาอะไรหนักๆสินะ เห็นอะไร อะไรอ่ะ โอ้ สั่งได้ มานี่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  มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย ปล่อยเลยลูก นั่นแหละสวยงาม เหมือนจะเป็นคนที่แบบว่า พยายามที่จะเข้ามาหยุดคำสาปในโลกนี้น่ะ แต่อันนี้ ใช้2อัน ไปหา ซัดเลย อ่ะฮะ เอา สั่งเหรอ ไม่ใช่ ยังไงอะ เหมือนต้องหาอะไรหนักๆก่อน อ้าว นั่นไง ไปเอามาลูก โอ้โห แล้วของก็ใหญ่กว่าตัวอีกนะ แบกได้ด้วย <chuckles> ไม่ตรง ไม่ตรง เอาใหม่ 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 ปล่อย เออ เอา นั่นแหละขอแม่นๆหนึ่งที เอามาลูก สวยงาม ทีนี้ก็เปิด2อันได้แล้ว ไป มา เอาให้ตรง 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 อีกอัน อีกอัน มาไปเอามาลูก โอเค ไปต่อ โอ้โห เกิดอะไรขึ้น น้องไม่กล้าบิน โอ้ น้องกลัว น้องกลัวเลย สั่นใหญ่เลย โอ้ ตัวสั่นเลย นี่เทพสามตา ต้องหาทางกำจัดใช่ไหม น้องกลัวมากตอนนี้ ทำอะไรได้บ้าง โอ้ ใช้น้องไม่ได้เลยอะ น้องกลัว แต่ถ้าเป็นตรงนี้น้องไม่กลัวนะ ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้แฮะ อ้าว แต่น้องกลัวน้องมาตรงนี้ไม่ได้อะเอาไม่ได้อันนั้นนะ หยิบเองดิหยิบเองหยิบเอง โอ้หยิบเองก็ไม่ได้ ข้างบนมีทาง ใช่ไหม เหมือนจะขึ้นได้ เอ๊ะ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  เข้าไปเลย เนอะ ประตูสีๆนี่แบบว่าน่าจะเป็นทางลับแหละแต่ต้องเปิดลูกตานะถึงจะเห็นได้ โอเค จบแล้ว บินได้แล้วบินได้แล้ว พาไปเอามาลูก น่าจะหนักอะ ปีกแข็งแรงมาก เออ สวยอะอันนี้อะไรอะ เกาะลอยฟ้า รัง ของแม่อีกา ภูเขาทุนดรา อินแดนออฟคุโมะ เหมือนจะเป็นชื่อของลูกๆเขาหรือเปล่า ไปลุยกันเลย <laughs> มีกบมานอนตายอยู่ใช่ไหมกบ ว่าไงครับ คือ จะพาน้องบินใช่ไหม จะให้พาบินใช่ไหม A jump แล้วก็ Airborne โอ้ ไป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  ว้าว ไปขึ้นไปกันเลยไม่มีอะไรใช่ไหม เยี่ยม ให้น้องคาบแล้วอะ แต่คาบไปไหนยังไม่รู้เลย โอเคไม่มีอะไร เราต้องให้อาจจะต้องไปให้ถึงก่อน โอเค แล้วก็ให้น้องข้ามมา อ่ะ ไกลไปอ่ะ ไป อาจจะต้องทำเป็นทีละ step step นะ มา ก็ข้ามมาตรงนี้ ข้ามมาตรงนี้เรียกเป็นหมาเลย ยกมาลูกยกมาลูก มาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว อยู่ไหนเอ่ย เอ้า น้องโอ้โหไปทำไมข้างล่างลูก นั่นแหละปล่อยเลยลูก เอาให้มันตรงๆให้มันตรงๆ ไปต่อไปต่อ เฮ้ย คิดว่าน่าจะแบบว่าลอยตัวขึ้นไป โดดได้เลยใช่ไหม งั้น part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกัน part ต่อไปบาย